สวัสดีครับ พบกับปดแคสต์ เมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ผมได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งจากดาวทวิตท่านหนึ่ง เธอคือผู้ที่เคยทำธุรกิจเปิดเรือนร่างเป็นพลับลิกนะครับ ได้ออกมาโพสต์ครับว่า เธอตามหาคนที่ซัพพอร์ตเธอได้เดือนละหนึ่งล้านบาท แล้วก็มีการย้ำด้วยนะครับว่า เธอไม่ได้มองหาคนที่รักเธอมากที่สุด แต่หาคนที่เข้าใจมูลค่าของเธอ โดยที่ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงแพง แถมยังส่งท้ายด้วยครับว่า แต่เพราะใครที่ได้หนูไปแล้วจะเข้าใจเอง มันก็เลยเกิดคำถามครับว่า ทำไมผู้ชายต้องลงทุนกับผู้หญิงถึงเดือนละหนึ่งล้านบาท คำว่าลงทุนณที่นี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การจ่ายค่าข้าว จ่ายค่าเสื้อผ้า แต่มันหมายถึงการโอนเงินให้เธอเป็นก้อนนะครับ เพื่อแสดงถึงความรัก ความจริงจัง หรือพิสูจน์ความเข้าใจในมูลค่าในตัวของน้องคนนี้ ปัจจุบันเราก็คงเคยเห็นโพสต์ประมาณนี้บ่อยขึ้นทุกวันนะครับ ที่ว่าผู้หญิงไม่ได้ต้องการแค่ความรัก แต่ต้องการคนที่เลี้ยงดูเธอได้ ถ้ามึงไม่มีตังค์ไม่ต้องทักมา หรือผู้เปย์ให้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ เพราะเขาเห็นค่าฉัน ไม่ใช่เพราะหน้าตา แต่เพราะคุณค่าในตัวฉัน คำพูดเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ มันยังถูกผลิตซ้ำอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เราจะตั้งคำถามกันคือแนวคิดแบบนี้มันยังจำเป็นอยู่หรือไม่ และมันสะท้อนอะไรในสังคมที่เรากำลังอยู่ แต่อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือแนวคิดของผมนะครับ ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ใครไม่เห็นด้วยนะครับ ฟังจบแล้วพิมพ์แลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากรากฐานของความเชื่อกันก่อนครับ แนวคิดที่ว่าผู้หญิงควรถูกเลี้ยงดู มันมีจุดเริ่มต้นมาจากระบบชายเป็นใหญ่ในอดีตครับที่ผู้ชายมีอำนาจในบ้าน มีหน้าที่การงาน มีรายได้ มีสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งเป็นเสาหลักของบ้าน ซึ่งอันนี้นะครับจะไม่เกี่ยวกับฐานะความร่ำรวยเลยนะครับ เพราะแม้แต่ครอบครัวที่จนที่สุด หน้าที่ในการทำงานหาเงินหาอาหารเข้าบ้าน มันก็คือหน้าที่ของผู้ชาย ขณะที่ผู้หญิงนะครับถูกจำกัดบทบาทให้อยู่กับบ้าน เลี้ยงลูกและดูแลครอบครัว เมื่อผู้หญิงไม่สามารถมีรายได้ของตัวเองได้การแต่งงานกับผู้ชายที่มีฐานะดี มันจึงกลายเป็นทางรอดไม่กี่ทางของผู้หญิงในยุคนั้นครับ แต่นั่นก็คือโครงสร้างเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงมีสิทธิ์ในการเข้าถึงการศึกษา เข้าถึงอาชีพที่หลากหลาย และประสบความสำเร็จทั้งในงานเอกชนงานราชการหรือด้านธุรกิจ เราเห็นผู้หญิงที่เป็น ซี อี โอ เป็นนักการเมือง เป็นเจ้าของธุรกิจ และในหลายกรณีนะครับ มีรายได้สูงกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันแนวคิดที่ว่าผู้หญิงควรถูกเลี้ยงดูมันก็ยังไม่หายไปไหนครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือแนวคิดนี้มันถูกทำให้ดูสวยงามมากขึ้น มีการไม่ใช้คำว่าเลี้ยงดูแบบตรงๆ แต่ถูกพูดด้วยการเคลือบคำอย่างผู้ชายที่เข้าใจคุณค่า หรือคนที่พร้อมซัพพอร์ตเราในทุกๆด้าน มันฟังดูเหมือนการให้เกียรติมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ามองลึกๆลงไปเนี่ย มันคือการผูกมูลค่าของความรักเข้ากับเงิน และแทบไม่พูดถึงคุณค่าทางอารมณ์เลย นี่ยังไม่นับอีกมุมนึงนะครับ มีผู้ชายจำนวนมากที่ถูกคาดหวังว่า ถ้าคุณรักใคร คุณต้องจ่าย ถ้าคุณไม่มีเงินมากพอ คุณไม่มีสิทธิ์แม้จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อันนี้มันคือแรงกดดันในรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายจะต้องหาเงินให้ได้เยอะๆพอถึงจะมีความรักได้ ขณะที่ผู้หญิงก็เพียงแค่ต้องรักษาความน่ารัก ความน่าทะนุถนอมไว้ เพื่อให้มีคนมาอยากเปย์ แล้วคนที่อยากจะมีแฟนแต่ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นจะทำยังไงครับ วันนี้ผมมีสิ่งที่น่าสนใจมาแนะนำครับ นี่เลยครับ ฟังแค่สองนาทีมีแฟนได้เลย
พี่ครับพี่ ผมอกหัก
งั้นก็ต้องหาคนใหม่ แล้วถ้าอกไก่
มันก็ต้องมีคนหมัก เฮ้ย ไม่ตลกนะพี่
อ้าว แล้วเอ็งมีอะไรเหรอวันนี้อ่ะ
ผมอยากได้วิธีจีบสาวที่ได้ผลแบบว่าแบบว่าทันทีอ่ะ
มาถามถูกคนจริง ขนาดเมียกูยังไม่มี แต่ก็พอมีวิธีงั้นมาฟังทางนี้
เอ้า
ขั้นแรกเลยนะ ถ้าเอ็งจะหาจีบ คือต้องจีบคนโสดไม่งั้นเดี๋ยวผัวเข้ามาถีบ ค่อยคุยอย่างสุภาพนะ ไม่ต้องไปเร่งรีบ ต้องรักษาความสะอาดไม่มีปัญหาที่ขาหนีบ
โคตรเนิร์ดเลยวะพี่แบบนี้คงไม่ไหวมั้ง
โอ้จะฟังหรือจะขัดละไอ้นี่ก็ถามจัง ไม่รู้หรอว่าโค้ชน่ะเขาไม่ลงสนามกันจะมีเมียแต่ละทีก็เสียสักสองสามพันนะ
หูยทำไมราคามันโคตรแพงอ่ะ
แต่ว่าเอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรแม่งโคตรแรง มันไม่น่าอภิรมย์ดมไปเหมือนจะคาว อื้อหือเปรี้ยวขนาดนี้กูนึกว่าอยู่สวนมะนาว
เห็นใจกันหน่อยพี่ผมทำงานมาทั้งวันเหงื่อมันไหลใครมันย้อยตรงสังคังมันก็คันกิจกรรมของผู้ชายออกกำลังกายอยู่ประจำ
จังหวะนี้กำลังดีงั้นทายอินเลยละกัน
ใช้คาชูดิ
ฟังผมกันสักพักจะให้คุณได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของท่านชาย
ใช้คาชูดิ
บริเวณองคชาตเพราะว่าเรื่องความสะอาดมีสรรพคุณอยู่มากมาย
ใช้คาชูดิ
ใครเห็นก็ต้องยอมเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมทุกวินาทีที่ย่างกาย
ใช้คาชูดิ
มันดีต่อจุดซ่อนเร้นเลยเอากันไม่ต้องเว้นให้คู่ครองคุณชื่นใจ
ใช้คาชูดิ โห ของดีเลยนี่พี่ งั้นผมขอนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ไปไวมาไวเว้ย คาชูอินติเมทวอช น้ำยาล้าง ใช้แล้วหอม หอมจนต้องก้มลงไปอมของตัวเอง คาชูอินติเมทวอช
กดสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วไปกันต่อครับผม คำถามก็คือแล้วความเท่าเทียมมันอยู่ตรงไหนครับ ถ้าเรายืนยันว่าผู้หญิงควรมีสิทธิเสรีภาพเท่ากับผู้ชาย เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าผู้หญิงก็สามารถดูแลตัวเองได้ และสามารถเป็นฝ่ายที่ให้ได้เช่นกัน ในชีวิตจริงนะครับ มีผู้หญิงหลายๆคนที่ดูแลแฟนผู้ชายของเธอ เลี้ยงดูฝ่ายชาย ช่วยกันสร้างธุรกิจ สร้างอนาคตร่วมกัน หรือแม้แต่เป็นคนเดียวที่หาเงินเข้าบ้านในบางครอบครัว หรือมีแม้กระทั่งการซื้อผู้ชายมาเลี้ยงดูแบบเด็กเก็บเด็กซ้ออะครับผม แต่กรณีนี้กลับไม่เคยพูดถึงในแง่บวกในโลกโซเชียลเลยครับ คนมักมองว่าผู้หญิงที่ทำแบบเนี้ยคือผู้หญิงโง่ ผู้ชายเป็นแมงดามาเกาะกิน การจ่ายเงินให้ผู้ชายมันคือผู้หญิงโง่ ผู้หญิงฉลาดต้องไม่เปย์ ทั้งที่จริงแล้วนั่นต่างหากครับ คือความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมอย่างแท้จริง คือใครดูแลใครก็ได้ ถ้ามีการตกลงกันแล้ว เวลาที่ผมเจอโพสต์ผู้หญิงที่หาผู้ชายดูแลหาคนซัพพอร์ต หรือแม้กระทั่งต่อว่าผู้ชายที่ไม่ลงทุนกับพวกเธอ มันก็เกิดคำถามว่าแล้วทำไมผู้หญิงพวกนี้เขาไม่พัฒนาตัวเองให้เหมือนกับผู้ชายที่เขาอยากได้บ้าง เขาจะได้ไม่ต้องมาคอยหาคนเปย์ คือเข้าใจไหมครับ ถ้าผู้หญิงเก่งหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถเอาเงินไปซื้อความสุขให้ตัวเองได้ ก็สามารถที่จะเลือกผู้ชายในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาสนใจอะไรเลยครับ ชอบหล่อๆหน้าตี๋ๆซิกแพคเต็มท้อง ก็เลือกเอาที่ตัวเองอยากได้ โดยที่มีหน้าที่แค่ควักเงินแค่นั้น ไม่ต้องมากล้ำกลืนอยู่กับเสี่ยอ้วนๆหน้าอาแปะที่เปย์ให้เงินเดือนละล้านแล้วต้องฝืนใจให้เสี่ยทับด้วยน้ำหนักที่มากกว่า เก้าสิบ กิโล เพียงเพราะหวังได้เงิน อีกสิ่งหนึ่งที่ควรพูดนะครับ นั่นก็คือความเข้าใจผิดระหว่างความรักกับการให้สิ่งของ ความรักมันไม่ใช่การซื้อใจครับ และผู้หญิงก็ไม่ควรถูกวัดด้วยเรทต่อเดือน เพราะทันทีที่คุณเริ่มกำหนดตัวเองว่าจะมีแฟนก็ต่อเมื่อเขาให้เดือนละแสนเดือนละล้าน นั่นคือการแปลงความสัมพันธ์ให้เป็นสัญญาทางธุรกิจ มากกว่าจะเป็นความรู้สึกล้วนๆครับ และเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์กลายเป็นธุรกิจ มันก็ต้องยอมรับด้วยว่าวันหนึ่งถ้าอีกฝ่ายไม่ต่อสัญญา ทุกอย่างก็จะหมดค่า เพราะมันถูกสร้างบนข้อตกลงทางการเงินตั้งแต่แรก ทั้งหมดนี้ครับ มันไม่ได้หมายความว่าคนที่มีแฟนเปย์หรือคนที่ดูแลแฟนด้วยเงินคือคนผิดนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันควรจะเป็นมาตรฐานหรือเปล่า ถ้าคุณเจอใครที่อยากดูแลคุณ และคุณยินดีที่จะให้เขาทำ นั่นไม่ผิดเลยครับ แต่ถ้าคุณไปบอกกับโลกว่าใครไม่เปย์ไม่มีสิทธิ์ได้รับความรักจากฉัน นั่นก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ แต่มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมานะครับ จากชาวเน็ตว่าเรียกร้องขนาดนี้แล้วมีอะไรไปแลก ซึ่งมันก็จะตามมาด้วยการประเมินมูลค่าจากชาวเน็ตที่เข้ามาเยี่ยมชมโพสต์ว่าคุ้มหรือไม่กับมูลค่าที่เรียกมา ซึ่งอ่านก็สนุกดีครับ เช่นของน้องดาวทวิตคนนี้เป็นต้นครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือ เรือนร่างพับลิกขนาดนี้ยังจะต้องจ่ายเดือนละล้านอีกเหรอครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยเลยนะครับ การที่เราจะต้องจ่ายเงินเดือนละล้าน คิดเป็นปีหนึ่งก็ สิบสอง ล้าน เราต้องมาใช้สิ่งของที่คนทั้งโลกอาจจะได้เห็นหมดแล้ว ส่วนใครจะบอกว่าคุ้มผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ อันนั้นคือความคิดของทุกท่านครับ สุดท้ายนี้นะครับ ความเท่าเทียมทางเพศไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิของผู้หญิงในการกระทำสิ่งต่างๆที่เทียบเท่ากับผู้ชาย แต่มันหมายถึงอิสระที่แต่ละเพศเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์ จะเป็นผู้ให้ เป็นผู้รับ จะเลี้ยงดูหรือว่าถูกดูแล ตราบใดที่มันเกิดขึ้นจากการยินยอมร่วมกัน เพราะถ้าเรายังไม่หลุดจากความคิดที่ว่าผู้หญิงต้องถูกเลี้ยงดู เราก็จะไม่ไปไหนไกลจากสังคมที่เรียกว่าเพศคือหน้าที่ที่ตายตัว แต่เราอยู่ในยุคที่ผู้หญิงขับรถได้เองครับ มีบัตรเครดิตของตัวเอง มีธุรกิจของตัวเอง และก็สามารถที่จะมีรายได้มากกว่าคู่ครองของตัวเอง และถ้าใครยังบอกว่าถ้ารักฉันต้องจ่ายเดือนละล้าน ก็คงต้องถามกลับแล้วครับว่าจ่ายไปแล้วมีอะไรที่คุ้มกับเงินกู คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะครับ